เป็นไงนั่งรถบัสมา
ทั้งเหนื่อยทั้งปวดหลัง แต่ก็อยู่ได้
อยู่ได้จะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้
อยู่ได้
นี่ต้องถามพี่นี่เขาอยู่มาแล้ว
สวัสดีค่ะ เอฟ ซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เอฟซีน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะเนาะคุณครูแมวเหมียวไปเห็นคลิปเดิมๆเนาะที่อุ๋งอิ๋งเพิ่น
แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ยาวหรือไม่ก็ต้องพิสูจน์กัน ต้องอยู่ให้ได้และอยู่ยาว แต่น้องแนนนี่ต้องอยู่ได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่า
มา อยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกอดหมอนอยู่ไหมกอดหมอนแล้วก็ย่างไปกับหมู่เนาะ
โอ้มันแปดเดือนแล้วบ่ เป็นเดือนบ่ เออมันฝึกฝนประสบการณ์
แล้วก็ว่า
ฝึกฝนอาชีพด้วย
สิอยู่ได้บ่สิอยู่อ่าเป็นแบบใดขึ้นรถบัสเป็นจั่งใดเนาะค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากย้อนรอยเนาะค่ะว่าตั้งแต่มื้อแรกที่อุ๋งอิ๋งมาจนถึงมื้อนี้เนาะค่ะว่าในระยะเวลาสามเดือนกว่าๆความเปลี่ยนแปลงของอุ๋งอิ๋งมีหยังแหน่เอาเดี๋ยวเฮามาย้อนรอยนำกัน
นั่งรถบัส นอนหลับไหมเมื่อคืนเนี้ย ไม่น้องแนนนี่นั่งบอกบอกใคร ติด
คุณครูแม่เหมียวจะมองอยู่สองอยู่สองประเด็น
ไปจะไปกับพี่ช้าง
ประเด็นที่หนึ่งก็คืออ่าวิวัฒนาการความเปลี่ยนแปลงของตัวน้องเนาะว่า
โอ้ช้างจักรพันธ์ ฮะ
น้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบใดประเด็นที่สองก็คือเรื่องของ
แต่ว่าน้องแนนนี่เอ้ยน้องน้อง
คุณภาพของงานนะคะการทำงานของน้องว่าเป็น
น้องอุ้งอิงกับแม่ติ๋มนั่งรถเอ่อยายลำไย
อ๋อ
จั่งใดเนาะค่ะเนาะเอาง่ายๆว่าพวกเฮา
อันนี้กำลังเดินทางเข้าคอกใช่ไหมนี่ไป
เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีน้องอิงเดี๋ยวเฮามาย้อนรอยนำกัน
ลูกเข้าคอกเข้าคอกไป เอาลูกคอกเนาะ
เอาในส่วนตัวของน้องอุ๋งอิงคุณครูก็มองเห็นว่า
ดูดีดูดีไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวพ่อเดินไปลูกไป จะไปหาสองคนนั่นแหละ
อ่าในเวลาสามเดือนกว่าๆอุ๋งอิงนี่ก็
เดี๋ยวมีอะไรอยู่ในใจจะถามอีกเยอะเลย
มีชื่อเสียง
ไป
เพิ่มขึ้น มีชื่อเสียง
ไป
อ่าโด่งดัง เป็นหยังจังว่าจังซั่นก็เฮาก็มองเห็นก็คือ
สดๆครับพี่น้องครับนี่อยู่สำ
เป็นตัวตึงของวง ตัวตึงแบบใดล่ะก็มีคนมาจ้างงานหลาย เป็นคนที่ฮู้จักแม่นบ่ล่ะคะฮู้จักน้องมี เอฟ ซี หลายขึ้น เพราะว่าอ่าน้องเป็นคนดัง อันที่สองก็คือน้องก็มีโอกาสได้เข้าไปรับรางวัลเนาะอย่างอย่างเช่นรางวัลลูกกตัญญูแม่นบ่ออกรายการน่ะรางวัลอิหยังต่างๆที่ทางพระอาจารย์เพิ่นให้แหน่ทางโรงเรียนให้แหน่นี่ก็คือเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวน้องเองอ่ามีเป็นคนดังแล้วเนาะหน่วยงานต่างๆเขามาเห็นแล้วก็ชื่นชมในตัวน้องแล้วก็มอบรางวัลให้กับตัวน้อง อันที่สามก็คือหยังแน่ล่ะเฮ็ดให้น้องมีเงิน มีรายได้ให้ความเป็นอยู่ของตัวเองของครอบครัวดีขึ้นเฮาจะเห็นจากว่าอ่าหยังก็มีโอกาสได้สร้างบ้านเนาะมีบ้านซื้อที่ให้เจ้าของ ความเป็นอยู่มันก็ดีขึ้นจากการที่เป็นนักร้องร้องเพลงอยู่แถวตลาดนัด หรือจากการอะหยังก็ต่างๆที่เพิ่นจ้างน้องมาก็ให้ให้น้องมีชื่อเสียงมีเงินเด้บาดนี้แม่นบ่คะอันที่สี่ก็คือสำคัญสำคัญที่มองเห็นตอนนี้คือน้องงามขึ้น เป็นหยังจะงามขึ้นเพราะว่าคนเฮาเนาะได้เป็นแสดงบนเวทีความมั่นใจของเจ้าของมันชัดเจน มีช่างแต่งหน้ามีคนมาดูแลเฮ็ดให้สวยวันสวยคืนการแต่งเนื้อแต่งตัวการแต่งหน้าต่างๆ มันก็ตามมา เพราะฉะนั้นเฮาก็บ่แปลกใจว่าเป็นหยังในส่วนตัวของอิงในเวลาสามเดือนกว่าๆจึงเฮ็ดให้เป็นที่ถูกอกถูกใจ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี ของน้องเองเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ข้อที่สี่ก็คือน้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง เฮาสิเห็นว่าหลายๆครั้งเนาะ มีการแสดงที่มันต่อเนื่อง หรือการเจ็บไข้ได้ป่วย หรือมี มีหยังก็มีฝนตกฟ้าร้อง หรือเลิกงานแล้วเจ้าภาพเอิ้นมาให้ร้องเพลงอีก น้องก็ยังมาทำหน้าที่ของตนเองได้อย่างดี บ่ได้เกี่ยงงอน ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยปานใดก็ก้าวสู่เวทีอย่างสง่างาม บ่ได้บอกว่าโอ้ยเมื่อย บ่ได้บอกเลยว่าเจ็บไข้ได้ป่วย เฮาสิเห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งน่ะ เข้าทุกหยังก็กิจกรรมที่แสดง แม้กระทั่งการหยังก็เช็กซาวด์ การเต้ยลาที่น้องอาจจะบ่มาก็ได้ แต่ทุกครั้งเราจะเห็นว่า โอ้ ส่วนนี้ล่ะเป็นการพบปะ เอฟ ซี ของน้องที่เห็นได้ชัดเจนว่าความรับผิดชอบ แม้กระทั่ง เอฟ ซี บอกว่าให้ถ่ายรูปให้ ร้องเพลงนำ รับทิปนำ ถ่ายรูปให้ โอ้ นี่ก็จะเห็นเลยว่าคันเป็นเฮานี่เฮาก็สิหลงล่ะเนาะ หลงใน ใน ในการแสดง หลงในการร้องเพลง แต่ว่านี่คือน้องก็คือ take care ทุกคน เห็นอกเห็นใจ เอฟ ซี ที่มานะคะ แสดงบนหน้าเวทีได้อย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ เอฟ ซี อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด นี่คือความรับผิดชอบที่มีการกระทำต่อหน้าที่ เพราะว่าน้องฮักแพงในตัว เอฟ ซี เพราะฉะนั้นเราก็บ่แปลกใจว่าเป็นหยังพวกเราจั่งฮักน้องเนาะ เพราะว่าหนึ่งล่ะ รับผิดชอบก็สูง ความตั้งใจในการทำงานก็หลาย เอามาเบิ่งข้อสุดท้าย อันข้อสุดท้ายนี่ข้อสำคัญ เป็นที่ฮักของ เอฟ ซี มันเป็นทั้งเบิดทั้งมวลที่คุณครูแมวเหมียวกล่าวมา เราบ่สามารถบอกได้ว่าความน่ารักของน้องนี่เกิดหยัง อย่างคุณครูแมวเหมียวนี่เห็นความประทับใจของน้องครั้งแรกนี่ก็คือ จากการเป็นลูกกตัญญู ทุกมื้อนี้เราเห็นหยังแหน่ ความเอาใจใส่ อ่า ต่อหมู่ ต่อพี่น้อง ต่อ เอฟ ซี ต่อทุกคนที่อยู่รอบข้าง อุ๋งอิ๋งนี่เอาใจใส่แล้วก็มีน้ำใจ บ่ได้เกี่ยงงอนหรือจะเอาเปรียบ ทุกคนเห็นแล้วก็ฮักแพงเนาะค่ะ อยากหยังก็อยากให้น้องเนี่ยน่ารักน่ารักแบบนี้ไป เพราะฉะนั้นบ่ว่าจะเป็นการ อ่า เป็นตัวของตัวเองของตัวอุ๋งอิ๋งเอง หรือแม้กระทั่งการทำงาน เฮาสิเห็นแล้วเนาะว่าอุ๋งอิ๋งนี่ ตั้งแต่มื้อแรก จนกระทั่งมื้อนี้ อ่า รวมเวลาได้ก็ประมาณสามเดือนครึ่งเนาะที่อุ๋งอิ๋งมาประมาณนี้ เฮาสิเห็นว่าอุ๋งอิ๋งโอ้ยครองใจ เอฟ ซี นับมื้อนับวัน เป็นหยังจะว่านับมื้อนับวัน เพราะว่ามีวัฒนาการในการทำงาน ความน่ารัก ความเอาใจใส่ต่อ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เฮาสิเห็นว่าน้องนี่สร้างสรรค์ผลงานเนาะ บ่ว่าเพลงใดออกมา บ่ว่าซิงเกิลใด บ่ว่าเฮ็ดกิจกรรมใด เอฟ ซี ก็รอชื่นชมแล้วก็รอให้กำลังใจเสมอๆเด้อจ้ะอุ๋งอิ๋ง ขอให้พัฒนาและวิวัฒนาการเจ้าของ เป็นคนที่น่ารัก เป็นขวัญใจของ เอฟ ซี ตลอดไป คุณครูแมวเหมียวนี่ชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจ บ่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งหรือว่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุคน รวมทั้ง เอฟ ซี สาวน้อยนำกันนะคะ คุณครูแมวเหมียวก็ อ่า ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนำกัน แล้วก็เบิ่งเป็นหยังก็ขวัญใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมกันไป ยิ่งยิ่งไปเนาะค่ะนานๆ
นั่นพอแล้ว
ขอบคุณสุผู้สุคนมาฟังคุณครูแม่เหมียว
มาแล้วนะ
แล้วก็ชื่นชมวิวัฒนาการของอุ๋งอิ๋งจนถึงมื่อนี้นำกันนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นนี่ นี่มาเลยเข่าคูมาเลย โอ้ยอันนั้นมันอ้วบอาบตัวนั้นมานี่โอ้ยอ้วบอาบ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 โอ้ย พอแล้วครับนี่เข่าคูเลยนี่มายังไม่มีลูก มา เข่าคูปันปลาลูกคอกมาปลาลูกคอกน้อยเห็นบ่เนี่ยยางดูดิดูดิดูน้ำกัน
เอาแม่ไปใส่ แม่ติ๋มเหรอแม่ติ๋มเข้าห้อง
นี่ เลี้ยงไปใช้กัน เดี๋ยวหมูมาอีกเดี๋ยวก็จะมีหมูมาอีก เป็นบ้านอาคานามีเอาไม่มันก็แม่งมีเถอะเดี๋ยวถอดออกเนี่ย นานี่ก็ได้ เออ ฮะ
บอกไอ้นี่ วันนี้จะเต้ยเป็นกรลำภาษาจีน
วันนี้ผู้ใดเป็นผู้ใดเป็นเอี้ยผู้ใดเป็นน้อง
อันนี้เอื้อย ไม่ใช่ พี่แนนนี่เป็นพี่
บาดเหมือนแรงกีฬาเป็นภาษาจีนปะนะ
พ่อน้ำหาดินี่น้ำหามาพากันไปกล่องเอาเนาะอยู่ทางไหน
คนญี่ปุ่นค่ะ
เมื่อวานเห็ดคลิปน้ำพระท่านสิบอกว่าเนียนนี่กับอุ๋งอิงเจอกันแล้วไปนอนอยู่ไหนนั่นนี่คือไปนอนมาแล้วบ่นี่
ค่ะ
วันนี้ที่เขาล้างไม่ที่ แม่ติ๋มอยู่ไหน
นู่น
อ๋อแม่ติ๋มไปขี้อยู่ แก้มสกาวเดือนมากับแม่แก้ม
ไม่เกี่ยมไม่เกี่ยม
อ๋อก็ต้องไปด้วยกัน เป็นไงนั่งรถบัสมา
ทั้งเหนื่อยทั้งปวดหลัง แต่ก็อยู่ได้
อยู่ได้จะอยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้
อยู่ได้
นี่ต้องถามพี่นี่เขาอยู่มาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ยาวหรือไม่ก็ต้องพิสูจน์กัน ต้องอยู่ให้ได้และอยู่ยาว แต่น้องแนนนี่ต้องอยู่ได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าโอ้มันแปดเดือนแล้วบ่
ค่ะ
เป็นเดือนบ่ เออมันฝึกฝนประสบการณ์ฝึกฝนอาชีพด้วย
ค่ะ